หลังจากที่เกิดเหตุได้มีชายคนหนึ่งบุกขึ้นไปต่อยหน้านักร้องดังคุณเอ๊ะ จิรากรครับตามที่เราได้นำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยอย่างที่คลิปที่กำลังจะเห็นตอนนี้เลยนะครับล่าสุดทางค่ายเพลงมี Records ครับต้นสังกัดนะฮะก็ออกแถลงการประณามเรื่องที่เกิดขึ้นเตรียมดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดโดยแถลงการระบุครับว่าจากเหตุการณ์ เอ๊ะ จิรากร ศิลปินในสังกัดค่ายมี Records ในเครือ Music Move ถูกทำร้ายร่างกายขณะทำการแสดงบนเวทีที่ร้านแห่งหนึ่งย่านคลองสามจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับตอนนี้ศิลปิน เอ๊ะ จิรากรครับได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วมีบาดเจ็บเล็กน้อยทางค่ายขอประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวทีและก็จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดจนถึงที่สุด ซึ่งทางด้าน เอ๊ะ จิรากรครับจะเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีชายปริศนาที่ทำร้ายร่างกายที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ในวันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับเวลา เก้านาฬิกาครับและเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยก็จะไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยด้วย นอกจากนี้ครับทางเจ้าของร้านเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าชายหนุ่มคนดังกล่าวนะฮะก็เป็นลูกค้าประจำแล้วก็เวลามาที่ร้านเนี่ยก็จะมีปัญหาตลอดทางร้านจึงจะดำเนินคดีกับลูกค้าท่านนี้ให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ